กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาสุ่มนะครับผมเซตนักแข่งทองกันนะครับผมตอนนี้เพชรใน ไอ ดี ของพี่เงินนะครับผมก็มีอยู่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยหกสิบแปด เพชรนะครับผมแล้วก็ อ่าเซตนักแข่งทองนะครับผมก็จะอยู่ที่ราคาเอ้ยไม่ใช่ราคานะครับขออภัยจะอยู่ที่โคเทนสองร้อยสิบเก้าโคเทนนะครับผม อ่านะครับผมแล้วก็ไอวอลจะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าโคเทนถ้าปืนเท่ๆอย่างนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่หกสิบเก้าโคเทนนะครับผมแล้วก็กระเป๋าจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าโคเทนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เงินจะสุ่มให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าพี่เงินเนี่ยจะเอาทั้งเซตนักแข่งทองอ่ะเดี๋ยวเอาเซตนักแข่งทองก่อนแล้วกัน ว่าผมเอาเซตนักแข่งทองเนี่ยจะหมดกี่เพชรนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับผมสุ่มหนึ่งครั้งก็สิบห้าเพชรนะครับผมสิบครั้งก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมสุ่มสิบครั้งเลยกันนะครับไม่ต้องถามอีกกดเลยครับผม อ่ะ นะครับผมออกสอง สองชิ้นสองชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นโอ้โห นี่นะครับผมก็ได้เกลือๆอย่างนี้เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอแบบสุ่มแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับจะได้มาคำนวณทีเดียวว่าหมดเท่าไหร่นะครับไป สุ่มไปแล้วกันนะทุกคนนะผมจะกดแบบข้ามๆไปเลยนะครับทุกคนว่าเซตนักแข่งทองเนี่ยผมจะหมดกี่เพชรนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เหมือนจะโดนไป อ่าพันเพชรเพชรละคุณดูตอนนี้อาจโดนไปพันเพชรละ เฮ้ยอะไรออกอ่ะ โอ้กระเป๋าออกนะครับทุกคนกระเป๋านักแข่งทองออกนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็เหลือ อ่านี่ครับผมท่าทางแล้วก็ไอวอลแล้วก็เซตนักแข่งนะครับไปต่อเลยครับผม โอเคต่อเลยครับผม ไม่พูดมากทำเพลงครับกดเลยครับผม ไปครับกดเลยครับกดเลยครับกดเลยครับเราจะไม่พูดเยอะครับไปเลยครับไปเลยครับ โอ้โหโอ้นี่ครับดูครับผมได้โคเทนมาสองร้อยนะ โอเคนะทุกคนขอแรกแล้วกันนะครับอ่านะครับผมนี่เลยนะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเซตนักแข่งทอง นะครับผมอ่านะครับนี่เลย อ่าเดี๋ยวผมจะด่วนสรุปให้ทุกคนแล้วกันนะครับผมถ้าเอาแค่เซตนักแข่งทองเนี่ย จะหมดกี่เพชรนะครับอ่ะอ่ะผมโดนไปทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมโดนไปทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมส่วน ไอวอลกับท่าทางนะครับผมยังไม่ขอเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าของสำคัญก็คือชุดนะครับทุกคนนะส่วนใครจะไปเอาไอวอลกับท่าทางก็ไปสุ่มเอากันได้นะครับแต่ผมจะขอรีวิวชุดก่อนแล้วกัน นี่นะครับผมชุดนักแข่งทองก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลย นะครับเฟี้ยวๆเลยนะนี่นะทุกคนนี่ นะครับใส่คู่กับหัวขาว นะครับผมนี่หน้าตากนี่นะโอ้โหแต่ให้ปากไม่ค่อย เฟี้ยวเท่าไหร่ต้องเป็นผ้าปิดปากนี่นะครับผมลาวานะครับผมแล้วก็ ใส่คู่กับกางเกง กางเกงอะไร กางเกงอะไรดี กางเกงโอ้ยนี่ก็เฟี้ยวนะครับต้องเป็นเท้าเปล่าครับนี่นะครับผมเท้าเปล่าอ่า โหอย่างเฟี้ยวนะทุกคนนะอ่าใครอยากจะไปจัดนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับผม โอเคนะครับ หากชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับผมดูพี่เงินมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้พี่เงินด้วยนะครับ เพื่อที่พี่เงินเนี่ยจะได้มารีวิวของใหม่ที่เข้ามาในเกมให้กับน้องๆทุกคนได้รับชมกันนะครับผมเพื่อใครจะไปจัดนะครับว่าโดนกันเท่าไหร่นะครับผมส่วนใครไปจัดแล้วนะครับผมโดนกันเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เงินด้วยนะครับผมโอเคครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ